ต่อไปก็ฟังธรรมะบรรยายเล็กน้อย ก่อนที่จะได้แยกย้ายกัน ไปพักผ่อน <coughs> อะไรที่จะเป็นที่พึ่งให้แก่เราได้ คำว่าที่พึ่งนี้หมายถึงที่พึ่งทางด้านจิตใจ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเวลาไหนก็ตาม จะต้องมีตัวนี้ติดตามอยู่เสมอ นึกเมื่อไหร่มาเมื่อนั้นทันที โดยที่ไม่รีรอนั่นแหละเรียกว่าที่พึ่ง เวลาเราเดินไปในที่มืดๆไปเปลี่ยวเวลามันกลัว ความกลัวนี่แหละที่จะเป็นสิ่งที่จะทำให้ที่พึ่งของเราแข็งแกร่งแข็งแรง อาจารย์ตอนเป็นสามเณรอาจารย์บวชเป็นสามเณรที่จังหวัดสกลนคร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บวชเป็นสามเณรที่ วัดป่าวิสุทธิธรรม วัดที่หลวงพ่อวิริยังกับหลวงปู่กองมาไปเจอหลวงปู่มั่นครั้งแรก กุฏิหลวงปู่มั่นก็ตั้งอยู่นั่นน่ะ อาจารย์เป็นเณรอยู่ที่นั่น บวชเป็นเณร เจ้าอาวาสก็คือท่าน พระอาจารย์ให้ ไปอยู่นะไปนอนอยู่หน้าหน้าวัด มันจะมีกุฏิหลังหนึ่งอยู่หน้าวัดแยกห่างจากเพื่อนบอก ไปอยู่ตรงนั้นมันก็กลัวด้วยความเป็นเด็กนะ ด้วยความเป็นเด็กเราก็เกิดความกลัว พอกลัวแล้วก็นอนไม่หลับนอนไม่หลับแล้วก็กังวล ได้ยินเสียงก็ก็แก๊กแก๊กเสียงตุ๊กแกเสียงจิ้งจกก็กลัว เสียงแมวเสียงหมาเสียงแม้แต่เสียงใบไม้มันร่วงก็กลัว และสิ่งที่ช็อกที่สุดก็คือ บริเวณกุฏิมันจะมีต้นมะพร้าวอยู่ คงไม่ต้องบรรยายนะถ้ามันลงมานะ มันจะตื่นเต้นขนาดไหน เวลาอยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่ต่างจังหวัดเอาที่นี่วัดเทพ หกโมงเย็นมันก็มืดแล้ว มันไม่เหมือนกรุงเทพ กรุงเทพสองสามทุ่มคนยังเดินไปมาอยู่ แต่ต่างจังหวัดไม่ใช่อย่างนั้นมันมืด มันมืดแล้วคนเขาจะชอบพูดกันต่อๆกันมากๆอย่าออกไปตอนกลางคืนนะ <laughs> เดี๋ยวผีจะมากินตับ โอ้ คำนี้ได้ยินมาตั้งแต่เกิด ยายพระอาจารย์พูดให้ฟังอยู่เสมอ นอนไม่หลับนะถ้าไม่หลับผีกองกอยจะมากินตับมาสั่นรู้จักผีกองกอยไหมญาติโยม เกิดมาก็พระอาจารย์ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่ว่ากลัวมากๆ เพราะอะไรเพราะยายบอกว่ามันน่ากลัว นะยายบอกมันน่ากลัวเพราะฉะนั้นดึกมาเด็กน้อยก็ต้องเข้าบ้าน ทีนี้เราไปอยู่เป็นสามเณรไปอยู่คนเดียวนะวัดมีแต่พระมีเณรรูปเดียวไปอยู่แล้วมันก็กลัว มันเกิดความกลัวตอนนั้นยังไม่ได้เข้ามาวัดธรรม ยังไม่ได้รู้จักกับหลวงพ่อหรือยังเลย ตอนนั้นไม่รู้จักอะไรบวชตามบวชตามฤดูปิดเทอมก็บวชฤดูร้อนก็บวช กลัวมากๆก็เลยดึกๆเดินๆมันลมมันพัดทีนี้มันน่ากลัวก็เลยเปิดกุฏิวิ่ง วิ่งเป็นเณรน้อยนั่นแหละวิ่งไปหาพระอาจารย์ไปเคาะกุฏิ ปุ๊บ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 อาจารย์อาจารย์นอนไม่ได้อยู่ไม่ได้ ขอนอนด้วย อาจารย์ก็ไม่ยอมเปิดประตูอาจารย์ก็ใจร้ายมากเลยตอนนั้น <laughs> คิดในใจว่าโอ้ยเช้ามาไม่เอาแล้วหากลับบ้านนี่ว่ะ นะกลับบ้านไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่วัดอะไรกลัว พออยู่ไปสักพักหนึ่งนั่งอยู่หน้ากุฏิพระอาจารย์เราก็ตื้อมาเก่งเหมือนกัน อาจารย์ไม่เปิดประตูแล้วก็นั่งรออยู่นั่นแหละเอาหัวเคาะประตูปุกปุกปุก ทั้งคืน อาจารย์ก็ไม่เปิด ไม่เปิดประตูแล้วก็เคาะอยู่นั่น จนมันมันเหนื่อย จนมันเหนื่อย พอมันเหนื่อยแล้วใจเราจากที่มันตื่นเต้นตุบตับตุบตับตุบตับมันกลัวมัน มันเหนื่อยไปด้วย พอมันเหนื่อยไปด้วยมันก็เริ่ม นิ่ง มันก็เริ่มนิ่ง พอมันนิ่งแล้วมันก็เหมือนกับปล่อยอะมันจะมาก็มาเลย จะหลอกอะไรก็ตามสบาย ไม่ไหวแล้วง่วง ง่วงนอนด้วยตอนนั้นอะทั้งง่วงทั้งเหนื่อยทั้งกลัวผสมปนเปกันไปหมด นะ ผสมปนเปกันหมดก็เลยได้ยินเสียงนะพอได้ยินสักพอได้เกิดความเงียบแล้วหัวไม่โขกกับประตูแล้วอาจารย์ที่อยู่ข้างในท่านก็พูดท่านก็พูดขึ้นมาว่า ถ้ากลัวมากๆนะกลัวมากๆก็นึกพุทโธสิ นึกพุทโธ ก็คิดในใจว่าเอ๊ะทำไมต้องนึกพุทโธ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้เรื่องเลยทำไมต้องนึกพุทโธก็พุทโธอย่างเดียวพุทโธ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 ไปเรื่อยๆมันหลับ ตื่นเช้ามาไม่มีอะไรเลย นะผีก็ไม่มีอะไรก็มีมันไม่กลัวแล้วเพราะอะไรเพราะว่า พุทโธจนหลับ พุทโธจนหลับ ทีนี้พอพุทโธหลับตื่นเช้ามาก็เลยไปกราบพระอาจารย์มาถามพระอาจารย์ว่าทำไมไม่เปิดประตู ทำไมไม่ให้ผมเข้าไปอยู่ด้วย อาจารย์บอกอยู่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชิน อยู่อย่างนี้แหละเดี๋ยวฝึกไปเรื่อยมันก็ชิน ทีนี้ท่านก็เลย ถามว่าถาม บวชเนี่ยบวชเรียนไหมหรือว่าบวชเฉยๆบวชตามฤดูบวชตามเพื่อน ก็บอกว่าบวชตามฤดูนะฤดูปิดเทอมก็อยากจะบวช เขาก็เลยถามว่าอยากไปเที่ยวกรุงเทพไหม หรืออยากจะไปเที่ยวเชียงใหม่ตอนนั้นมีสองช้อยให้เลือก วัดเจดีย์หลวงกับวัดธรรมมงคล วัดเจดีย์หลวงกับวัดธรรมมงคลจะไปเที่ยวที่ไหนจะไปเชียงใหม่หรือกรุงเทพ ถ้าไปกรุงเทพเนี่ยไปอยู่วัดหลวงพ่อวิริยัง พอได้ยินชื่อหลวงพ่อวิริยังก็ไม่รู้จักตอนนั้นไม่รู้จัก นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลวงพ่อวิริยังเนี่ยแถวอีสานเงียบกิ๊บ ไม่ได้ยิน นะแถวบ้านพระอาจารย์นี่ยิ่งเงียบเลย นะทีวีก็ไม่ค่อยจะมีหรอกตอนนั้น เออก็เลยให้เลือกว่าจะไปไหนวัดธรรมมงคลหรือจะไปเจดีย์หลวง ก็เลยเผอิญว่าพระอาจารย์ที่ รู้รู้จักกับพระอาจารย์ถัง วัดป่าธรรมพนมวัน เขาพระอาจารย์ที่สกลนครรู้จักกับพระอาจารย์ถังชื่อว่าบีชื่อว่าพระอาจารย์วี พอรู้จักกับพระอาจารย์ถังก็เลยฝากมาก็เลยตัดสินใจมาอยู่วัดธรรมมงคล นะฝากมาอยู่ มาอยู่ก็มาอยู่ใต้กุฏิท่านพระครูปลัดมงคลวัฒน์ในยุคนั้น ตอนนั้นยังเป็นพระครูอยู่นะยังไม่ได้เป็นท่านเจ้าคุณนะ พอไปอยู่กับท่านพระอาจารย์ท่านก็ สอนสอนกิริยามารยาทอะไรกินข้าวกินยังไง ถ้าคนไหนที่อยู่ใกล้ๆพระอาจารย์ก็จะรู้ว่ากินข้าวก็อย่าให้เหลือ ถ้าเหลือปุ๊บจะโดนสายตาเพชฌฆาต <laughs> เป็นญาติโยมไม่เป็นไรหรอกเป็นโยมไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นพระเป็นเณรก็ กินข้าวเสียงดังเป้งขึ้นมาเนี่ยเอาแล้วหนึ่งกัน กินข้าวเหลือสองกัน ถ้าทำ ผ้าจีวรห่มผ้าไม่เรียบร้อยก็สามกันน่ะทุกอย่างมีหนึ่งเทศหนึ่งกันตลอด จนมันจนมันเกิดความพัฒนาขึ้นว่าง่าย ก็เลยไปสมัครเรียนครูสมาธิ รุ่นสามสิบสี่ ตอนแรกจะไปสมัครรุ่นสามสิบสามเขาไม่ให้เรียนเพราะว่าอายุยังไม่ถึงสิบแปดปี อายุยังไม่ถึงสิบแปดสุดท้ายก็ได้ไปเรียนอายุสามอายุเกณฑ์ถึงสิบแปด ได้เรียนรุ่นสามสิบสี่ก็เลยมาขึ้นดอยอินทนนท์ มาขึ้นดอยอินทนนท์ก็มาเจอวัดเทพครั้งแรก มาที่วัดเทพครั้งแรกเขาไม่ให้ขึ้นฐานดอย ได้อยู่ฐานเทพ โอ้ยังหนุ่มยังแน่นอุตส่าห์ฟิตร่างกายมาจะขึ้นฐานดอยนะ ให้เราอยู่ฐานเทพเดินตามสวนลำไย <laughs> เดินตามสวนลำไย ก็อยู่นี่แหละ ทีนี้พอจบแล้วก็ไปสอบเป็นอาจารยศาจบรุ่นจบรุ่นสิบห้าทับหนึ่ง รุ่นสิบห้าทับหนึ่งแต่ว่าไม่เคยบรรยายหรอกบรรยายแต่เด็กน้อย เรียนอาจารยศาปุ๊บเนี่ยทีนี้เขาก็เขาเข้าไปทำงานที่พระวิทยากรที่สถาบัน ก็มาเดินธุดงค์ทีนี้ทีนี้ไม่ได้มาเป็นนักศึกษาแล้วทีนี้มานำ มานำทีนี้ก็ขึ้นฐานดอย เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้ขึ้นฐานดอยไปกับพระอาจารย์หลวงพ่อรุ่นสุดท้ายนะ นะแต่ว่าขึ้นมา ขึ้นมาหลายรุ่นแล้วแต่ว่าที่ประทับใจที่สุดก็คือรุ่นที่พระอาจารย์หลวงพ่อนั่งเสลี่ยงแบกไหล่ขึ้นไปเนาะ อุ้ย เห็นแล้วขนลุก ไปอยู่ในเต็นท์เดียวกันกับพระอาจารย์หลวงพ่อ ไม่เคยคุยกับท่านนะพระอาจารย์โกศินทร์พระอาจารย์ยอเคยคุยเคยสัมผัสแต่พระอาจารย์ได้แต่ชิดๆนิดนึงอ่ะ ไม่ได้คุยอะไร วันนั้นฝนมันตกฐานสุดท้ายจำได้เลยน้ำตกฐานสุดท้ายพระอาจารย์หลวงพ่อมานั่งรถตู้สีดำนะ เปิดประตูมาคนก็แห่ไปเอาเสลี่ยงไปรับก็หามพระอาจารย์หลวงพ่อมานั่งที่เต็นท์ เราก็เห็นว่าเอ๊ะในเต็นท์พระอาจารย์หลวงพ่อมีที่ว่างอยู่ด้วยความที่ตัวเล็ก ข้างหน้าก็จะเป็นพระอาจารย์เสริมท่านพระครูประหลัด อยู่นั่งอยู่นั่นน่ะ หลายท่าน ทีมันเหลือที่ที่หนึ่งแล้วก็แอบไปไปนั่งข้างพระอาจารย์หลวงพ่อปุ๊บ ฝนมันตก ตกหนักมากตอนนั้นน่ะ พอพระอาจารย์หลวงพ่อเริ่มที่จะ เทศน์แล้วว่าสวดมนต์ท่านฝนหยุด สงบ ฝนสงบเลยวันนั้น อืมอันนี้ก็คือ สิ่งที่เขาเรียกว่าแม้ท่านอายุจะเยอะ ช่วงนั้นนี่ก็คือ เดินเดินเดินมาเดินเขาเรียกว่าเดินขึ้นเองไม่ได้แล้ว เดินได้นิดหน่อยแต่ว่าต้องขึ้นเสลี่ยงแบกไหลแต่ท่านก็ยังมา ถามว่ามาเพราะอะไรก็คือมาให้กำลังใจลูกศิษย์มาให้กำลังใจลูกศิษย์ที่เป็นครูสมาธิ นะพระอาจารย์หลวงพ่อของเราทำงานตั้งแต่เขาเรียกว่า เกิดขึ้นมาในพระพุทธศาสนาจนสุดท้ายของชีวิตของท่านท่านก็ยังทำงานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสร้างเจดีย์วัดศรีสร้างเจดีย์วัดธรรม สร้างวัดวัดวาอารามต่างๆเปิดหลักสูตรนั่นหลักสูตรนี่ขึ้นมา ในคุกท่านก็เปิดหลักสูตรขึ้นมาสอน ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นนักเรียนนักศึกษาพระอาจารย์หลวงพ่อท่านทุ่มเทแรงกายแรงใจสุดๆสมกับที่ท่านได้อธิษฐานนะตั้งจิตอธิษฐานตอนท่านป่วยเป็นอัมพาตนะ ถ้าใครมารักษาข้าพเจ้าให้หายได้ ข้าพเจ้าจะอุทิศชีวิตนี้ให้กับพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น สิ่งที่ท่านอธิษฐานวันนั้นก็ยังคงดังก้องอยู่ในใจของลูกศิษย์ทั้งหลาย และเราก็เห็นอย่างได้ชัดเลยว่างานของพระอาจารย์หลวงพ่อนี่มีเยอะ ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราและทีนี้ที่เป็นลูกศิษย์ ที่จะสานต่องานของท่านอย่างไร นะ วิธีการสานต่อก็ไม่ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากจนเหนือวิสัยของความเป็นมนุษย์ นะไม่ว่าจะเป็นการเดินจงกรมนั่งสมาธิ สวดมนต์ วัดธรรมมีกิจกรรมอะไรวัดเทพมีกิจกรรมอะไรวัดสาขามีกิจกรรมอะไรเราก็ไปช่วยงานทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทำอย่างนี้ไปเรื่อยสิ่งต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้สร้างไว้ก็ยังจะคงอยู่กับเราตลอด เหมือนกับคำสอนของท่านนั่นแหละก็ยังคงอยู่แม้กายของท่านจะจากไปแล้ว เหมือนที่หลวงพ่อพูดที่ไบเทคบางนาน่ะ <laughs> ร่างกายตายปล่อยมันตายไปแต่คำสอนยังคงอยู่ โอ้ใครได้ฟังคำนี้ก็น้ำตาไหลกันทั่วหน้านะ เพราะฉะนั้นเย็นวันนี้ก็สมควรแก่เวลาต่อไปคณะสงฆ์วัดเทพเจติยาจารย์จะได้ให้พร